กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ขอร้องแตกเถอะนะฮะวันนี้อยู่กับเกมกาเนชาฟอร์จูนนะฮะเกมพระพิฆเนศนะครับผม โอเคไปดูกันดีกว่านะฮะ เกมนี้เนี่ยเดี๋ยวนะจำไม่ผิดว่ามีการซื้อ feature หรือเปล่าอุ้ยมีว่า1 บาทซื้อ75ฮะแล้วถ้าซื้อ feature ต่ำสุด75สูงสุดต้อง 3,000 แน่นอนครับอันนี้เป็น step ของค่าย PG เขาเลย และแน่นอนฮะทุนเราก็ต่อจากเกม อะไรวะ High Stack นะครับป่ะ 3,000 ฮะไปฮะวันนี้ฮะ เล่นให้เพื่อนๆดู ใครยังไม่เคยเล่นลองไปเล่นเกมเก่าๆของค่าย PG บ้างนะอันนี้ต้องสะสม scatter ให้ได้อย่างน้อย4ตัวนะครับผมตอนนี้ได้มา3ตัวแล้วนะฮะมาเร็วๆตัวที่4ไปตัวที่5ไปตัวที่5ไปอย่าดื้อไปอย่าดื้อไป6โอ้โห แม่ ไป ข้อดีของเกมนี้นะครับ feature ของมันเนี่ยมันจะคล้ายๆเกมตลาดน้ำ นะครับ อ่ะเรามาดูกัน โอ้โห โอ้โห นี่ครับกรอบทองพอกรอบทองแตกอีกรอบนะครับจะเป็น Y โอ้โห บ้าไปแล้ว เกินไป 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 เชี่ยกูซื้อมา 3,000 แต่แค่กู234แม่งเอ้ยมาอีกรอบไป โอ้โห มาดอกแรกก็เกลือเลยเพิ่งขายเกมให้เมื่อกี้ ไปไปไปโอ้เข้ามาดิ scatter ตัวที่4ตัวที่4ไป ตัวที่4โอ้โหเข้าแน่อย่างงี้โอ้จบเลย โอเคไปฮะ อุ้ย8หมุนเองเหรอวะ โคตรน้อยอะครับผม โอ้โห โอ้โห สงสัยได้เลิกอะบอกเลยเกมนี้ นี่มาแล้วฮะวายมา เจเต็มกระดาน10 JK โอเคว่ะ K เข้ายังไง J เปล่า วิกวินเข้า โอ้โหกว่าจะเข้าอ่ะเหลือหมุนสุดท้ายครับ10โอ้โห เจ10ฮะนี่ได้วายสวยนี่ต้องอย่างนี้สิวะ อุ้ย อุ้ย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  ดอกแรกก็ 1,500 ครับผม บอกเลยเอาทุนคืน แม่งเอ้ยทีดำ ช้อนหน้าแกง อ้าวยังไง คือหมุนมันน้อยไปอ่ะ คือ8หมุนพี่รู้สึกว่าน้อยไปนะฮะ10เข้าเปล่า10เข้า Y ได้ Y อีกแล้วฮะอุ้ยงามสวยตัวคูณเพิ่มโอ้โหเสียดายเกมนี้นะฮะตัวคูณมันลดทุกครั้งนะฮะอ้าว big win เข้าไปอีกแล้วนะฮะโอเคนะฮะได้มา 1,300 นะ เนี่ยแล้วมันก็เหมือนตัวคูณมันลดนะฮะ เฮ้ยอีก100เดียวเอ้ยมาว่ะ Y เข้าดิ Y เข้า Q Q Q เอาวะแม่งเอ้ยได้กำไรมาหน่อยเอาดีฮะเอาได้กำไรฮะรอบนี้ โอ้โหนะฮะไม่ต้องบ่นนะฮะไปกันต่อรอบสุดท้ายไป ปึ๊บ5 scatter ก็ไม่ได้นะ เฮ้ย เร็วๆ10 เอ เอาไม่ ทำไมได้ทำอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆเล่นได้ให้รีบเลิกนะครับผมอันนี้คือเล่นให้ดูนะ เอาไม่ โอ้ไม่นายเอาจริง โอ้ไม่ เอาไปฮะหมดตัวไป ไอ้ไปฮะ 3,000 ไปลุย โอ้ย เอาแหละรอบนี้ต้องได้อะไรสักอย่างแล้วนะไปลุ้นกันนะครับ ให้กำลังใจนะฮะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อยนะครับได้วายมาโอเค เดี๋ยวเกมหน้าเกมกิเลนดีกว่า สัญญาเลยจะไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้ว คิว ตัวคูณมันลดนะครับคือหมุนหมุน8หมุนให้กูแล้วตัวคูณยังจะลดอีกเหรออ้ายเกินไป โอ้นี่ขอบ่นเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆครับอันนี้บอกเลยว่าเก็บกด J Y ข้างบน10ข้าวเปล่าโอ้โหซื้อ 3,000 นะ Q Q ปึ๊บ J อ้าวได้ Y แถว2งามไปต่อ A ฮะ ตัวคูณเพิ่มด้วยอ้าวสวยไปเปล่า10สวยฮะต่อดีต่อดีต่อดี ต่อดี J สวยโอ้โห จบไหมฮะ Q K โอ้โหตัวนี่แต่ตัวถูก ปึ๊บ ขบวนตัวแพง โอเคเรียบร้อยว่ะ ไม่แล้วนะฮะเกมนี้บอกเลยว่าจะไม่กลับมาแล้วนะฮะสัญญาเลยนะฮะแล้วก็อย่าไปเล่นตาม พอครับ เกินไปนะฮะมันไม่ค่อยแฟร์กับ ผู้เล่นเท่าไหร่ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับว่าไว้เจอกันเกมหน้านะครับผมถ้าใครชอบเกมนี้นะฮะถ้าใครชอบการรีวิวแบบนี้ครับกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายไปเจอกันเกมหน้า